เพิ่งเลิกงานนะคะ เพิ่งเลิกงานวันนี้หน้าตาสดใสค่ะ เพราะว่า เพราะว่าหันหลังเข้าบ้าน วันนี้เราเก็บดอกแคมาอีกแล้วนะคะ นี่ คือมันดกมากนะคะ นี่เราเมื่อวานนี้เราก็เก็บให้เพื่อนไปแล้วชุดหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็เก็บแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกงส้มปลากระป๋องดีกว่านะคะ เราจะไม่อาบน้ำนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราหิวแล้ว นี่มันก็ประมาณสัก เดี๋ยวก่อนนะคะ ดูนาฬิกาก่อน วันนี้หน้าตาสดใส ตอนนี้บ่ายบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะแกงส้มก่อน เราจะกินข้าวก่อนแล้วเราก็ จะค่อยไปอาบน้ำนะคะ หรือเราจะไม่อาบ เราจะไปทำต่อ อีกสักชั่วโมงสองชั่วโมง แต่ว่าขอทำข้าวกินก่อนนะคะ เราจะแกงส้ม จะแกงส้มดีหรือว่าจะทำอะไรดี เดี๋ยวก่อนคิดดูก่อนนะคะ มาค่ะ เราจะเริ่มทำนะคะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้มาดามหิวมากอีกแล้ว หิวจนสั่นอีกแล้วนะคะ เตรียมมะขามก่อนนะคะ มาดามไม่ชอบขยำน้ำมะขามนะคะ ชอบใส่ไปทั้งฝักเลย เพราะว่า ขี้เกียจล้างถ้วยนะคะ <laughs> แกงส้มจะต้องออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ เปรี้ยวหวาน มาดามชอบเปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม เปิด เปิดไฟเลยนะคะ อยู่อีกแล้ว คิดอะไรไม่ออกใส่เกลือไปก่อนนะคะ เราจะไม่ตำพริกแกงเพราะว่าขี้เกียจล้างครก แล้วเราก็หิวด้วย วันนี้กิน วันนี้ทำไปพูดไปดีกว่าเนาะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงนะคะ มาดามก็เป็นคนซกมกซกมกนะคะ คือดูเป็นดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไม่ต้องเอาไปทำตามนะคะ มาดามเป็นคนแบบนี้ โอ้ย กระทะจะคว่ำ มาดามขี้เกียจรอนะคะ มาดามไม่ไหวแล้ว มาดาม มาดามหิวมาก บ่ายสองแล้ว แล้วเราก็ หาฝามาปิดก่อน เพื่อที่มันจะได้เดือดไวๆนะคะ แต่ว่าฝาหม้อไม่มีอ่ะ ฝาหม้อไม่มีเอาฝานี้แทนแล้วกันเนาะ กินไปแล้วไปดีกว่า ยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยนะ ยี่ห้อลิลลี่เนี่ย ราคา ราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทนะคะ เอ่อ เหรียญกว่าๆ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ยี่สิบบาทนะคะ แต่ว่า เอ่อ จะไม่ค่อยมีขายแล้วนะ เพราะ จะไม่ค่อยมีขายแล้วนะ เพราะว่า เขาก็เอาเฉพาะของคนจีนเข้ามาขายนะคะ ของไทยเรานี่เขาจะไม่นำเข้าแล้วนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอีกแล้ว เพราะว่าที่ฟิจิเนี่ย คนจีนเขาอยู่เยอะนะคะ เขามาทำธุรกิจกัน เขาก็จะนำเข้าของเขานะคะ ของไทยก็จะไม่มี เมื่อก่อนนี้ที่ร้านจีนที่เราไปนะคะ จะมี จะมีพวก ของไทยเยอะแยะเลยนะ พวกน้ำพงน้ำพริก เส้นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวยี่ห้อของไทยๆนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ มีแต่ว่ามันมันน้อยนะคะ แล้วเพราะว่าคนไทยอ่ะไม่ค่อยมีที่นี่ คนไทยก็ตอนช่วงโควิด คนไทยก็กลับบ้านหมด ประมาณนี้เหลือไม่กี่คนหรอก เหลือไม่ถึงสิบคนนะคะ คนไทยประมาณ ที่ดูในไลน์กลุ่มนะคะ เหลือไม่ถึงสิบคนหรอก แล้วก็ไม่ได้อยู่ในตัวสุวาด้วย อยู่ในตัวสุวามีแค่ สองคนนะคะ มีมาดาม อ้อ สามคนนะคะ มีมาดามแล้วก็พี่ที่เปิดร้านอาหารไทย แล้วก็พี่ที่เปิดร้านนวด ที่มาดามเคยไป ไปทำกับเขานะคะ แต่ตอนเนี้ย เขาจะไปทำงานที่นิวซีแลนด์แล้ว นี่ มาดามก็จะใส่ไปเลย ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเรื่องมากเลย น้ำล้าง มองไม่เห็นแล้วนะ เพราะว่ามาดามตั้งกล้องด้านนี้นะคะ มาดามชอบกินน้ำข้นมากกว่าน้ำใสนะ <laughs> แต่ว่าความขี้เกียจของคนเราเนาะ นี่คืออะไรเนี่ย ไม่มีใครซกมกเท่ามาดามแล้วล่ะ <laughs> เอ้ย มาดามหิวนะ มาดาม รวบรัดตัดความเอา ง่ายมากเลย ไม่ ไม่ถึงห้านาทีมั้งคะเนี่ย แล้วก็ แต่เป็นคน ถ้าแกงส้มนะคะ แกงส้มจะชอบ จะชอบเปรี้ยวหวานนะคะ แกงแกงส้ม อยากกินซุปดอกแคก็อยากนะคะ แต่ว่า อันนี้มันง่ายกว่ามันไวกว่านะคะ อืม ปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วกินข้าวได้ ปิดไว้ให้มันอบนิดนึง ตักข้าวก่อน กินข้าวกันนะคะ แกงส้มดอกแค